ไหนว่าแค่กินข้าวไง
มาฉลองแล้วจะไม่ดื่มได้ยังไงเล่า แล้วที่ฉันต้องทำงานหักโหมเนี่ยเพราะใครกันเนอะ ก็เลยอยากจะดื่มสักหน่อยอะ
ผมปลุกรุ่นพี่แล้ว รุ่นพี่ไม่ตื่นเองนะ
อย่างนั้นเหรอ
พี่ ยังหลับอีกเหรอ หลับจริงๆใช่ไหม พี่
ไม่ใช่ว่าแอบทำอะไรแล้วหนีไปหรอกนะ
ผมไม่ได้เหมือนรุ่นพี่นะ ส่งอีเมลไปให้เขาแล้ว เขาคงตอบอาทิตย์หน้า
เรื่องนั้นน่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ทางโน้นเขา
แล้วนี่ไม่มีแขกคนอื่นเลยเหรอ
วันนี้เจ้าของร้านก็ปิดร้านไปเที่ยวอ่ะ
งั้นนี่ก็มีแค่เราอย่างนั้นเหรอ
อืมก็เงียบดีออก อืมจริงสิ ไหนไม่ดื่มใช่ไหมะ งั้นแก้วนี้ฉัน ฮะ
ขออีกแก้ว
โอ้ <laughs> โอ้ คอแข็งนะเนี่ย นึกว่าจะดื่มไม่เป็นซะอีก
ตอนนั้นผม ก็แค่ไม่มีอารมณ์จะดื่ม
ถ้างั้น ตอนนี้มีอารมณ์ดื่มเหรอ <laughs>
จางใจยอง
ในเมาแล้วเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
เล่นเกมสลับอายุกัน
อยากเล่นเหรอ เอาสิ ว่ามาเลย
นี่ จางใจยอง
ครับ พี่
นายรู้ตัวไหมว่ากวนประสาทแค่ไหน
รู้ตัวสิรู้ดีกว่าใครบนโลกนี้เลย
รู้ตัวบ้าอะไร เที่ยวเขียนหน้าคนอื่นเล่น บ้าที่สุด
เฮ้ยฉันทำไปได้ยังไงนะเนี่ยไปเขียนหน้ารุ่นพี่ได้ฉันนี่มันแย่จริงๆเลยฮะ
นายมาคอยก่อกวนสร้างความรำคาญให้กับฉัน ฉันพยายามอดทนแล้ว ฉันพยายามอดทนแล้ว
อะไร อดทนอะไรอย่างนั้นเหรอครับ พี่
ถ้านายไม่หล่อฉันคงไม่คุยด้วยหรอก
ผมหล่อเหรอครับ พี่
อะไรของนาย
อืม ฉันหล่ออย่างนั้นเหรอ ซังอู
ใช่ นายหล่อมากเลย
ขอบอกล่วงหน้านะ อีกเดี๋ยวฉันจะจูบนาย ถ้าคิดหนีก็รีบหนีไปซะ เอ๊ะ เป็นไรอะ จูบตั้งสองครั้งนายต้องรับผิดชอบสิ นายจะหนีไปไหนอะ
เรื่องจูบครั้งแรกผมขอโทษ เป็นความผิดของผมเอง แต่ว่าคราวนี้เราผิดกันทั้งคู่ ช่วยลืมไปเถอะนะ
ผิดทั้งคู่งั้นเหรอ
เราพลาดจูบกันหลังดื่ม เราต่างคนต่างก็เมา
ไม่ได้พลาดซะหน่อย นายเองก็รู้สึกเหมือนกับฉันนี่นะ จริงไหมล่ะ
รู้สึกบ้าเลยเล่า
เวลามองฉันน่ะ ตรงนี้ของนายเต้นแรงหรือเปล่า
ใครไม่เต้นก็ตายแล้วสิ
ไม่ใช่เวลาจะมาสอนฉันนะ
ก็แค่อาการปุบปับเนี่ย พอห่างกันไป เดี๋ยวก็ดีขึ้น
ชูซงอู
เพราะงั้นแล้วอย่าเปลี่ยนใจเรื่องเกมนะช่วยทำต่อให้จบด้วย
นายยังห่วงเรื่องเกมอยู่อีกอย่างนั้นเหรอเนี่ย น่าขยะแขยงจริงๆเลย ถึงขั้นนี้จะเลิกได้ยังไง จะให้ปล่อยเรื่องนี้ไปแล้วทำเกมต่อจนจบอย่างนั้นเหรอ
ทำได้สิ แต่ต้องคุมอารมณ์ให้ดีนะ
นายตั้งใจทำให้ฉันโมโหใช่ไหมเนี่ย
แล้วจะทำยังไงเล่าจะเป็นแฟนกันอย่างนั้นเหรอ
แล้วไม่ได้หรือยังไงจูบกันขนาดนั้นแล้วแค่เดทแล้วเป็นแฟนกันทำไมจะทำไม่ได้เล่า
เลิกพูดเพ้อเจ้อสักทีอะ
โถ่ไอ้เจ้าบ้านี่ จะสั่งอูบ้าเอ้ย มานี่เลย
อะ นี่ปล่อยฉันนะ
นี่นายไปซ้อมวิ่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นี่บอกให้ปล่อยไง
หุบปากไปเลย เหนื่อยชะมัดอ่ะ ถ้าหนีอีกนายตายแน่ ขอเวลาคิดหน่อย
ก็เร็วๆสิ
ชูซงอู เวลาที่เจอปัญหานายจะหาสาเหตุของปัญหาไม่ใช่เหรอ
แล้วยังไงอะ วิธีแก้ปัญหาคือเป็นแฟนกันอย่างนั้นเหรอ
ถ้านายยังไม่มั่นใจก็ลองดูสักครั้งก่อนสิ
รุ่นพี่เป็นเว็บสตรีมมิ่งให้ทดลองใช้เหรอ
ทำไม กลัวจะติดใจจะต้องสมัครอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีทาง
นี่สังอู นายน่ะอย่าแต่หนี หรือทำเป็นไม่สนใจสิ แค่ลองสัมผัสดู ความสับสนที่กวนใจนายอยู่ มันอาจจะหายไปก็ได้
ขอเวลา พิจารณาข้อเสนอหน่อยนะ จะยื้อไปทำไมกันนะ ผมขอปฏิเสธข้อเสนอนะ รุ่นพี่
เมื่อไหร่การทดสอบจะจบสักทีนะ
พูดเป็นเล่น ยังไม่ทันเริ่มเลยจะรีบอะไรนักหนา
ไม่เหมือนการสอบเลย แต่เป็นการทดสอบความอดทนของฉันน่ะ เฮ้ย ทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวตนนี่ทรมานดีจังเลยนะ
อะไรของนาย ถ้าไม่มีอะไรจะทำนะ เก่งข้อสอบให้ทีสิอะ
ทำไมถึงหิวแบบนี้นะเนี่ย โทรเรียกฮยองทักมากินข้าวกันดีกว่า
ไร้ประโยชน์จริงๆเลย นายมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยปะ
เอ้าอะไรของมันเนี่ย นี่ก็ยองทัก
เออ
ไอ้หนู
นี่มานี่มาเร็ว
เฮ้ย บ้าเอ้ย
เฮ้ย เป็นอะไรทำไมอ่านแล้วไม่ตอบ ตั้งใจไม่ตอบฉันอย่างนั้นเหรอฉันกล้าเนอะ
อืม
หน่อย เบะปากใส่ฉันเหรอเนี่ย รีบแก้ตัวไปเร็วเข้า
เหมือนสาวที่หมอนี่ชอบจะชอบนายอยู่นะ
เฮ้ยพี่
จะปิดไปทำไม จะงอนจางใจยองไปทั้งชาติเหรอ
เฮ้ย
หมายความว่าไง ใครกันนะ อย่าบอกนะว่าWGA เหรอ
ก็ตอนกินข้าวเธอพูดถึงแต่พี่ถามถึงสเปคพี่อาการตอนที่พี่มีแฟนควรจะสารภาพรักหรือเปล่าและพี่ชอบใครอยู่ไหม เฮ้ยโถ่เอ้ย
โอ้ย พูดบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ
อืม
อย่าได้ไม่ชอบฉันหรอกแถมยังเกลียดด้วยซ้ำอะ
พี่จะไปรู้อะไร คนถูกแอบรักมันไม่ค่อยรู้ตัวหรอก
ฉันรู้สิรู้ดีเลยด้วย
เฮ้ยช่างเธอมันจบแล้วล่ะ เธอบอกว่าสอบเสร็จแล้วจะสารภาพรัก
สารภาพรักเหรอ
พี่จะรับรักเธอไหม จะไม่รับรักเธอใช่ไหมพี่เห็นแก่มิตรภาพของเรานะ
เฮ้ยจะบ้าเอ้ย ทีงี้มาอ้างมิตรภาพอะ ช่างเถอะ เอาเบอร์จูจีเฮมา
โทษพี่ เฮ้ย
เร็วๆเถอะนะต้องตัดไฟซะตั้งแต่ต้นลมอะ อื้อหือ แย่ไม่ได้เรื่องอะกินกี่ทีก็ไม่เห็นจะอร่อยเลยสักนิดเดียว รสนิยมชูซังอูนี่แย่นะว่ามะ
พี่ประกาศหอมไม่ดื่มยี่ห้อนี้แล้ว
ฮะ อืม ว่าแต่จีเฮ เธอชอบฉันเหรอ
ฮะ
ก็เห็นว่าเธอไปถามเจ้าฮยองทัก เรื่องฉันนี่
อ๋อเรื่องนั้นฉันถามไปเพราะฉันอยากรู้แค่นั้นเองอะ
โอ้ ไม่ต้องบอกรักฉันหรอกนะ
ฉันไม่ได้ชอบรุ่นพี่นะฮะ
ฉันชอบ ชูซังอู เธอน่ะยอมแพ้ซะเถอะ เธอรู้คำตอบอยู่แล้วนี่ ขอโทษนะ ฉันคิดว่าเธออย่าเสียเวลาอยู่เลย
ขอบคุณที่แนะนำนะคะแต่นี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวรุ่นพี่กับฉันอยู่สถานะเดียวกันแล้วทำไมฉันต้องยอมแพ้ด้วยล่ะ
<laughs> ก็นั่นน่ะสิ เออฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอดีนะ ใครต่อใคร อยากได้ชูซังอู เพราะว่าหมอนั่นฉลาด น่ารัก รูปหล่อ แถมเป็นคนตรงๆด้วย ถ้าหมอนั่นเรียนจบคงจะได้เงินเดือนดี ว่าไหม
อะไรของเขาเนี่ย
ฉันเองก็ไม่คิดจะถอยเหมือนกันน่ะ ถ้าเธอยังตามตื้อเขาไม่เลิกแล้วก็ คงต้องสู้กับฉันสักตั้งหนึ่ง
พี่ประกาศหอมรู้ไหมว่าพี่เป็นคนแบบนี้
ต้องรู้อยู่แล้วสิ พวกเรามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมากเลยนะ
เฮ้ย
แล้วเธอ เทียบเรียกผู้ชายคนอื่นว่าพี่คะพี่ขาได้ยังไงกันเหรอ แล้วอีกอย่างกล้าดียังไงมาเรียกรุ่นพี่ว่าพี่ประกาศหอมอ่ะ
ก็พี่ประกาศหอมอนุญาตแล้วนี่
แต่ว่าฉันไม่ชอบเนี่ย ห้ามเรียกอีกนะ ถ้าไม่อยากจะเรียกชื่อแล้วก็ฉันให้เธอเรียกได้แค่คุณชูเท่านั้น แบบนี้คุณชูคะ ได้แค่นี้
ฮะ คุณชูเหรอ
นี่คนกำลังอ่านหนังสืออยู่นะนายผักกาดหอม นายมากวนสมาธิฉันเหรอ ให้ตามหาจางใจยองไหม
ผมไม่เป็นไรซะหน่อยอะ
เอ้ย อึดอัดชะมัด เลิกทำหน้าหมาหงอยสักทีอยากรู้อะไรก็ถามมาฉันนี่แหละจะตอบนายเอง
ช่วยเล่าเรื่องแฟนคนก่อนๆของรุ่นพี่ คบนานไหม ช่วยเล่าให้ผมฟังทีสิ
เอ้ย ไม่ชอบปรึกษาเรื่องรักๆเลยอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ผมแค่อยากรู้ข้อมูล เพื่อคาดการณ์อนาคต เพื่อพิจารณาตัวแปรแค่นั้นครับ
พูดอะไรของนายเนี่ย นายอยากรู้ประวัติศาสตร์ความรักของจางแจยองใช่ไหมะ
อืม
ที่นึกออกคร่าวๆตอนนี้ก็มี พี่จูยอง แซบอม แทรี แล้วก็รุ่นพี่ตอนปีหนึ่งกับคนในเอก2 เดือน รุ่นพี่คนหนึ่งสเปคฉันเลย แต่ตอนนั้นฉันมีแฟนเลยไม่ได้จีบ พี่เอกการแสดง รุ่นพี่ที่เป็นแอร์ฉันรู้จักแค่นี้นะ หมอนั่นน่ะคบไม่นานเลยสักคน และส่วนใหญ่ก็เป็นรุ่นพี่
แล้วทำไมถึงเลิกครับ
นี่ นายก็รู้จักมันดีนี่ ทั้งเบื่อง่ายทั้งใจร้อน แถมยังไม่จริงจังกับความรักอีกด้วย
นายอยาวแต่หนี หรือถ้าเป็นไม่สนใจสิ แค่ลองสัมผัสดู ความสับสนที่กวนใจนายอยู่ มันอาจจะหายไปก็ได้
ผู้หญิงพวกนั้นยังบอกว่า หมอนั่นเป็นคนแข็งกระด้างไม่ชอบแสดงความรัก หมอนั่นชอบทำให้แฟนรู้สึกน้อยใจ
งั้นเหรอ
ทำไมอ่ะ หมอนั่นไม่เป็นกับนายเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
รู้แล้วนะรู้แล้ว ว่าแต่ เดี๋ยวนี้หมอนั่นเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะ นี่ก็เหมือนแบบทดสอบความอดทนไง นิสัยแบบนั้น ตอนนี้คงใกล้ตายแล้วล่ะ
รุ่นพี่เป็นเพื่อนกันเนี่ยพูดแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
โกรธแทนทั้งที่ไม่ใช่แฟนเหรอ <laughs> ช่างมันเถอะ ถึงฉันยังไม่รู้ว่าหมอนั่นคุยกับใครอยู่นะ แต่คราวเนี้ยดูจริงจัง คนเราน่ะ แค่ทำสิ่งที่ไม่เคยทำก็พิเศษแล้ว จริงไหมผักกาดหอม
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ แต่อย่าเที่ยวเปลี่ยนชื่อคนอื่นแบบนี้สิครับ
<laughs>
ถ้าผมเรียกพี่ชเวยูชเวบ้างล่ะ
ดูสนิทกันออก ฉันนี่ปลื้มเลย
งั้นผมเรียกว่าพี่ชเวยูชเวแล้วกันนะครับ
เอาสิ นายผักกาดหอม <laughs> ไปเดทดีกว่า
เฮ้ย แกนี่มันงี่เง่าจัง
ฮะ มาได้จังหวะพอดี รีบเข้าไปสิ
โอ้ เออ ก็ไหนว่าขอเวลาคิดไง แล้วมาทำไม
เราสร้างเกมด้วยกันอยู่นี่
ถ้าหากคิดถึงก็พูดมาตรงๆก็ได้ ปากตรงกับใจหน่อยสิ
แล้วแต่จะคิดเถอะ คนเราห้ามความคิดไม่ได้
งั้นเริ่มจากแก้ไขภาพก่อนเลยดีไหม ทำไม เป็นนักเลงเหรอ
ก็นิดนึงอ่ะ มันหมายถึงอะไรเหรอ
ไม่มีความหมายหรอก แค่ชอบก็เลยสักไว้ ให้วาดให้มา
ไม่เอาหรอก
นี่ อยู่เฉยๆสิ ฉันคิดรูปที่เหมาะกับนายได้แล้ว
พี่วาดอะไรเหรอ
ก็ อะไรที่นายชอบไง ถูกใจแล้วสิ ไม่วางตาเลยนะ
กว่าจะลบออกคงนานน่าดูอะ
ชิ ตั้งใจว่าแทบตาย จะให้ลบง่ายๆได้ยังไง
รุ่นพี่
หืม
ช่วงทดลอง2 สัปดาห์ เราทำอะไรได้บ้างเหรอ ไม่ได้แปลว่าผมตัดสินใจได้แล้วนะ
ก็จับมือกันได้ ส่วนจูบก็จูบไปแล้ว ช่วงทดลองพอแค่นี้ก่อนนะ เป็นไงจ๊ะ สนใจจะซื้อหรือยังอะ
ยังเฉยๆอะ
โถ่เอ้ยสีหน้านายอยากจะซื้อเห็นเห็นน่ะ
ไม่ใช่ซะหน่อยอะ
ใช่เห็นเห็นน่ะ
บอกว่าไม่ไงเล่า
คนเราน่ะ แค่ทำสิ่งที่ไม่เคยทำก็พิเศษแล้ว
เวลา2 สัปดาห์ ก็ควรลองไม่ใช่เหรอ ผมจะรายงาน ผลการพิจารณา ทางการไปไหมเนี่ย ผมอนุมัติข้อเสนอครับ มาทดลองกันดู
บ้าไปแล้ว
นี่เดี๋ยวดิ
จริงเหรอเนี่ย
เนี่ย
จริงดิ
จริงเหรอพี่
เอ็กซ์เลยนะสุดยอดไปเลย
เฮ้ยนี่มันเจ็บนะ
ว้าว
นี่
ฮ่าใช่สุดยอด
สุดยอดอะ
สุดยอดไปเลย
มากเลย
ยอดเลยเพื่อน
เฮ้ยสุด
อ่า
แหมสุดยอดจริงๆ
ยอดเลยเพื่อน
เออโอ้
เยี่ยม
รุ่นพี่
โหย
เพื่อน
เอา
ผมมีเรื่องคุยด้วย
มาแล้วเหรอซังอู
เพื่อนเราเนี่ยสุดยอดมาก
เออนั่นดิ
เฮ้ยหลีกไปดิ
ทำได้ไงเนี่ยโอ้โห
อ้าว อ๋อ
โอ้โห
เยี่ยม
มีอะไรเหรอ
เยี่ยมเลย
คือว่า
ดูดิดูดิ
รุ่นพี่มีเรื่องอะไรเหรอ ขอแสดงความยินดีคุณผ่านการคัดเลือก
เห็นไหมล่ะนั่นชื่อคู่หูนายไง
รุ่นพี่ยินดีด้วย
ขอบใจนะ
แล้วถ้าไปฝรั่งเศสเลยไหมพี่